เรื่องย่อนวนิยายในความฝัน Yi Meng จะแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ไม่ใช่มนุษย์บนสวรรค์ที่สวยงาม Justice League หัวหน้า Doomsday คนแรกแห่งโฮมเวิลด์ Kryptonian ของ Superman Marvel Universe ปัญญาประดิษฐ์ของลูกสาวของ Iron Man Harry Potter ดาบของกริฟฟินดอร์ที่ฮอกวอตส์ เมื่อผู้คนในมาตุภูมิกลายเป็นจริง พวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พยายามที่จะเป็นพระเจ้าของมวลมนุษยชาติ Yi Meng ตัดสินใจที่จะไม่เสแสร้ง ผู้คนจากมาตุภูมิรุกรานโลกแห่งความเป็นจริง โชคดีที่ฉันคือ Doomsday Superman มีแฟนบุ๊ค Marvel ระดับพรีเมียมสองเล่มที่มียอดสั่งซื้อสูงกว่า 20,000 เล่ม My Marvel Superman Girlfriend และ I Draw Unlimited Cards in Marvel รับประกันคุณภาพ